ฮัลโหลค่ะ วันนี้ว่างจัด ก็มานั่งทำงานเดี๋ยว อ่า ไม่ไม่มีใคร จะลองตามกระแสเขาดูบ้าง จะลองอัด Gwiyomi ดู คงจะหาไม่ใช่น้อย เพราะอายุอานามเรามันก็เกินวัยที่จะมานั่งแอ๊บเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ พร้อมละพร้อมละห้าสี่สามสอง action
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 Gwiyomi, 이 더하기 이는 Gwiyomi, 삼 더하기 삼은 Gwiyomi, 끼끼 Gwiyomi, 끼끼 Gwiyomi, 사 더하기 사도 Gwiyomi, 오 더하기 오도 Gwiyomi, 육 더하기 육은 Gwiyomi, 난 Gwiyomi.
เป็นยังไง พอแล้วนะ เอาแค่นี้พออายเขา บ๊ายบาย